ตอนนี้เรา ก็ได้มาอยู่ณสถานที่ คลังเก็บสมบัติของพระเจ้าพิมพิสารนะครับ คลังเก็บสมบัติของพระเจ้าพิมพิสาร เดี๋ยวเราจะไปชมด้านในกันนะฮะ ว่าเป็นยังไง ตอนนี้ก็ได้เข้ามา ในรั้วด้านในแล้วนะครับ สถานที่ตกแต่งก็สวยงามฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันว่าเป็นแบบไหนนะครับ นี่ก็จะเป็นทางเข้านะครับ ของ เอ่อที่เก็บ คลังสมบัติของพระเจ้าพิมพิสารนะครับ นี่เป็นโอ้โหหินทั้งก้อนเลยนะครับรอยตัด โอ้นี่จะเป็น ห้องโถงใหญ่เลยนะครับอยู่ใต้ก้อนหินก้อนใหญ่เลยนะครับ กว้างเหมือนกับ บ้านหลังหนึ่งก็ว่าได้นะครับ
เลยเขียนไว้เขียนไว้ไม่มีไม่มีใครอ่านนะมันโลกประเทศคนนั้นไม่ได้อ่าน
राजा बिंबिसार ประตูสมบัติ
ถ้ามีข้างในโถงกลางเส้นเลยนั่นน่ะ
อืมในมีสมบัติมีอะไรเยอะแยะแต่ไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ว่างั้นนะเพราะว่า
แต่พิธีไม่ใช่เขาไปได้แต่พิธีการเขียนไว้
อ๋อไม่มีใครอ่านออกว่าว่าอันนี้อักขระตัวนี้มันเป็นคืออะไรว่ามันหมายความว่าอะไรใช่ไหม
ไม่มีใครอ่าน
อ๋อ อ๋ออ๋อ เนี่ยนะจะเป็น อักขระ
แต่ว่าไม่ไม่มีใครอ่านอักขระนี้ได้
ใช่ไม่มีใครอ่านตัวหนังสือได้
แล้ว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 อินเดียก็อ่านไม่ออก
โลกประเทศนะไม่ได้อ่าน
ทั่วโลก
ประเทศ
ทั้งประเทศเลยว่างั้นนะทั้งโลกเลยนะ
ทั่วโลกเขาเขียนลายลายลายมือนี้ก็
อันนั้นอ่านโอเคนะนี่เปิดเองแล้วน่ะ
อ๋อ นี่ถ้าถ้าอ่านออกนี่ประตูก็จะสามารถเปิดเองได้นะครับแต่นี่ เหมือนเหมือนเป็น มนไว้นะครับสะกดด้วยมนนะฮะ ถ้าอ่านออกแล้วก็จะสามารถประตูก็สามารถกลไกเปิดได้นะครับ ฮะแต่แต่เขาบอกอ จากที่ แปลมานี่ก็ ทั้งโลกเลยนะฮะไม่สามารถที่จะ อ่าน หนังสือความหมายของตัวนี้ได้นะครับ ตั้งแต่คลังสมบัติของพระเจ้าพิมพิสารนะครับ อักขระที่เห็นนี่ เขาบอกว่าทั่วโลกไม่สามารถอ่านออกนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าอ่านได้นี่ประตูคนไกลจะเปิดนะ
देखिए सर, हम